สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไป พันไทยพวนตรงวัดฝั่งคลองนะครับ ก็มาทาง ถนนหมายเลข33สุวรรณศรนะครับข้างหน้าที่เห็นแท้งเนี่ยก็คือของการประปาปากพีนะครับ เลยตรงนี้ไปหน่อยก็ถึงวัดฝั่งคลองแล้ว ปกติพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาจะไม่ได้ให้คน เยี่ยมชมทั่วไปนะครับก็จะเป็นหมู่คณะมีงาน หรือนักศึกษาอะไรเนี่ยก็แต่สามารถติดต่อที่วัดได้นะครับเขาก็จะเปิดให้เยี่ยมชมและพร้อมมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ แต่ไม่ได้เปิดแบบให้บุคคลธรรมดาทั่วไปเข้าไป นี่ว่าจังหวะวันนี้มีคนที่รู้จักแจ้งมานะครับแจ้งมาตอนเที่ยง 40แล้วละเขาจะเริ่มบ่ายโมงผมก็เลยเข้ามาแจมนิดนึงนะครับมาเพื่อดู อันนี้ก็เลยประปามานะครับก็ใกล้จะถึงวัดฝั่งคลองแล้วตรงไปนิดเดียวก็จะถึงแล้วนะครับ ก็ด่วนนิดนึงแต่พอดีอยู่ไม่ไกลนะครับก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มา นี่ก็จะถึงวัดฝั่งคลองแล้วนะครับ มันก็จะมี คลอข้ามสะพานไปนิดเดียวนะครับมันจะตรงสะพานลอยข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเรียกสะพานไหมเนาะมันก็เหมือนเป็นสะพานนะครับแต่มันเรียบมองตรงนี้ครับมาถึงตรงนี้แล้ววัดฝั่งคลองนะครับ ก็มีคณะรถทัวร์จอดละ คณะทัวร์กำลังลงพอดีนะครับ เป็นคณะทัวร์ที่มาศึกษาดูงานจากจังหวัดสระแก้วนะครับเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะเท่าที่ผมทราบมา ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ เสื้อจังหวัดสระแก้ว นี่ก็เป็น นะครับมิวเซียม นะครับ ก็มีข้อมูลนะครับ เขียนติดไว้นะ ครับ ต่างๆแต่จริงๆเขาจะมี บายศรีสู่ขวัญก่อนนะครับก็มีอธิบายแต่เขาจะนำเข้าเป็นเหมือนเรื่องราวนะครับเรื่องเล่านะครับอันนี้ก็จะมีประวัตินะเกี่ยวกับเรื่องเล่านี่แหละครับเพื่อจะนำ ไปที่มิวเซียมตรงนี้นะครับ เดินเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นไหมเมื่อกี้ที่ มีเรื่องเล่านะครับ นี่เป็นนิทานคล้ายๆนิทานนะครับเพื่อจะเล่า เรื่องของชาวไทยพวนตรงนี้นะครับ เข้าไปเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของหมอทำขวัญ ก็คือก่อนที่ทัวร์จะเข้าเนี่ยเขาก็จะมีการทำขวัญนะครับบายศรี สู่ขวัญกันนะครับ ก็มีรูปปั้น ด้วยอันนี้เป็นรูปปั้นของ คุณตาที่ทำนะครับนี่ตัวจริงนะครับนะมานั่งให้ดูแล้วนะครับ นะครับ ทางขวานี่ตัวจริงนะครับ เข้าไปครับก็จะมี วิดีทัศน์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการ จับปลาทางน้ำนะครับเครื่องมือจับสัตว์น้ำนะ ก็จะมีให้ดูตรงนี้ก็จะมี พวกชื่อ อะไรข้อความอยู่แปะให้นะครับเขาติดไว้ให้หมดนะ เยี่ยมชมแล้วก็มาอ่านได้นะครับ วันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอก็ถ้าอ่านหมดก็คงยาวนะอันนี้ก็เราผ่านไปนะครับ จะมีเครื่องมือปาล์มนี้นะครับนะ เอาไปเยี่ยมชมตรงนี้แอร์เย็นสบายนะครับ มีแอร์ด้วยสถานที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็จะมีเครื่องมือมีข้อความมีป้ายบอกหมดนะครับเครื่องมือแบบจัดสัตว์น้ำก็จะเป็นวิถีชีวิตนะครับการทำมาหากิน อันนี้ก็เป็นพวก น้ำจัดน้ำจืดนะครับนะแล้วก็มีเรื่องเล่าที่บอกเป็นผ่านนิทานนะครับ อันนี้เขาก็เขียนไว้นะครับ ก็ จริงๆก็จะมีคุณลุงเป็นวิทยากรด้วยนะครับ แนะนำอยู่ เรียกคุณพี่ดีกว่าเนาะคุณพี่เป็นวิทยากรแนะนำอยู่นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือ ต่างๆนะครับ ทำนาทำไร่ นะ ต่างๆนะครับ ก็จะมีเขียนอยู่อยู่ตัวจะมีเครื่องมือให้ดูแล้วก็มีป้ายชื่อนะครับแล้วบอกรายละเอียดอยู่นะครับ เข้ามาเยี่ยมชม อ่า นี่ครับรายละเอียดดูกันตามคลิปไปแล้วกันนะครับนะ ก็จะมีชื่ออย่างที่บอกนะครับ ก็จะเขียนติดให้เรียบร้อยนะครับ ถ้ามาอ่านหมดก็คงยาวนะ ก็ดูไปตามคลิปไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวส่วนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการทอผ้านะครับ ดำรงชีวิตด้วยเครื่องมือทอผ้า เราก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะก็วางไว้ให้เราดูนะครับ ก็มีหลายอันเลยนะครับ ก็มีชาวบ้านนะน่าจะบริจาคมานะครับเขาจะเขียนชื่ออยู่ว่าใครเหมือน ให้มานะครับ ก็ตามนี้นะครับก็วางไว้ ก็ดูกันนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับนะ การดำรงชีวิตของชาวไทยพวนแถวย่านปากพี นครนายกนะครับ อันนี้ก็ มันก็เป็น หลังจากที่เกี่ยวกับการทอผ้าก็ นะครับ ก็จะมีเครื่อง แต่งกายนะครับเป็นพอทอแล้วก็เป็นเสื้อผ้านะครับ นี่ก็เป็น เสื้อผ้าโบราณนะ ของผู้หญิงไทยพวนนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียด คร่าวๆนะครับ แนะนำอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ภาพนะครับเครื่องแต่งกาย ก็มีกระเกียงประดับนะ ชอบตรงกระเกียงประดับนะครับมาแล้วก็มาตรงนี้ก็เป็น เกี่ยวกับพวกเครื่องใช้นะครับ ในครัวเรือน พวก ต่างๆนะครับ ก็วางไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็มีรายชื่อมีอะไรนะครับ เครื่องใช้ต่างๆโอ่ง หม้อโบราณนะครับไห อะไรต่างๆนะ ตามคลิปนะครับอุปกรณ์เครื่องใช้นะ แล้วก็ดูได้นะครับเขาก็ไม่ได้เรียบเรื่องอะไรแล้วก็ค่อยๆยืนดูแล้วอ่านได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ คุณพี่เขาแนะนำอยู่ด้วยนะครับนะเล่าเรื่องผ่านนิทานที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ จริงตอนก่อนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมี ถ้ามาเป็นคณะนะครับ ก็จะมีลำไทยพวน มีผูกข้อไม้ข้อมือด้วยนะครับ อย่างที่มีบายสีสู่ขวัญ พวกเรื่องเกี่ยวกับการลำการอะไรเนี่ย ผมทำเป็นคลิปแยกไว้นะครับ ก็ไปดูได้นะครับนะ ก็อันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับวนมาก็ครบรอบแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พิพิธภัณฑ์ไทยพวนตรงปากพี ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับลากันแค่นี้สวัสดีครับ